กเฮียอะไรนี like ここ่ยมีสารอะไรงยอไหมกูอยู่ท่อนสารอยู่กูไม่ได้อีสารอะไรเยอะเลยไอสารอะไรที่ถู้เลยอ่ะสารอะะขึ้นายอะ